อ๋อเด็กก็มาส่งขี้ไก่ฮะโอ้หน้างานนี้
ไอ้สุนัขเห่าครับ
ทุลักทุเลพอสมควรนะฮะ
สุนัขมันเห่าพวกครับ
อืม
เห่าแล้วครับ
สิบสองล้อนะฮะตัวแม่
น่ะอยู่ใกล้ๆน่ะ มันเห่า มันเห่าคน
อ่ะ
มันเห่าเราอ่ะเหรอ
มันจะดำแล้วจะดำแล้ว
มันเห่าคนพ่อครับ
เอาขี้ไก่มาลงแปลงพริกฮะสวนพริกเนี่ย อ่ะคนขับลงมาดูกันฮะเพื่อความมั่นใจนะฮะ ถ้าถามว่าเอียงหรือเปล่า อ่ารถเอียงก็อันตรายนิดนึงฮะเสี่ยงต่อการล้มได้นะครับ ต้องยืนรถให้มั่นใจค่อยดำนะฮะอัดมาเต็มกล่องเลยฮะ ขี้ไก่ น้ำหนักน่าจะ เบานะฮะเนี่ยถึงใส่มาได้เต็มฮะใส่ พูนพูนกล่องเลยครับ
ไอ้สุนัขแอบมองอยู่
อ้าว ถอยแล้วฮะโอ้
ไอ้สุนัขแอบมองอยู่ครับพ่อครับ สุนัขแอบมองสุนัข
อ้าวดำแล้ว ทำแล้วอะไร จมนาน เอามาทำปุ๋ยนะฮะทำปุ๋ยปลูกพริกครับ โอ้ ฝาท้ายติดกองฮะอันตรายแล้วเนี่ย ของไม่ไหลลงครับอ๋อเดินหน้าแล้วได้แล้วครับ ไหลลงได้ทีนี้ โอ้โห กองใหญ่เหมือนกันนะครับ มาแล้วร้อยสี่สิบมาแล้ว แม่ลูกฮะโอ้โยกโยกนิดนึงฮะ เออเขย่าเขย่า เดินหน้านิดนึงลูกพี่
นิดนึง
เดินหน้านิดนึงมันมาค้ำกองอยู่ เดินหน้านิดนึงแล้วเออพอเอ้า
นะครับ มันเทหมดแล้วครับจะเรา
เขย่าเขย่าทีนี้
เราอยากจะไปเหมือนกันนะครับครับ
อืมครับครับอ่ะเดี๋ยวพาเด็กๆไปก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาเขย่าเสร็จก่อนมันมันต้องเดินไปอีกครับเพราะว่ากองมันมาค้ำอยู่ครับ เดินไปอีกดูพี่เออเดินไปโอ้โหเหลือเยอะครับ อ่ะหมดแล้วอ่ะฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
ครับดูเราเต้น